ซึ่งมาปะแขก
ตำส้มเครื่องในไก่ข้าวเหนียว
ไก่ย่างส้มตำข้าวเหนียวนะครับ
อ่า
ไป เอาไปกินกันล้ำๆนะครับวันนี้บรรยากาศฝนตกครับ น่าจะน่ารถครับกราบสวัสดีงามครับ เจอกันลุงเบิร์ตเหมือนเดิมนะครับ ช่องบาวล้านนานะครับวันนี้ครับฝนตกครับอยู่อีสานครับ นะครับ ส้มตำส้มตำ
อืม
กับปิ้งไก่นะครับ
เครื่องในนี่
นะครับ ข้างในไก่ ไม้ละยี่สิบบาท สามไม้ห้าสิบ
ข้าว ข้าวเหนียวซาบัต
ข้าวเหนียวยี่สิบนะครับ บรรยากาศหน้ารถครับกินกันหน้ารถเลยนะครับนี่ครับ
กินตำส้มอยู่หน้ารถเลย อืม
นะครับ สวัสดีงามครับ บรรยากาศหน้ารถนะครับนี่ครับ ครับไก่ย่าง กินง่ายๆหน้ารถครับวันนี้ วิถีนักเดินทาง ฝนตกครับวันนี้ครับ อืม
ติดอะไรลุงเบิร์ดล่ะ
อืม
มีข้าวหน้ารถ
พริกพวงมาลัย ไก่ย่างล้ำครับนี่
เครื่องในล้วนๆเลยเหรออืมอืม
เครื่องในล้วนๆเลยวันนี้
ตำส้มเฮา
สำส้มล้ำครับน่ากินครับ
ข้นหน่อยเนาะตำส้มเนาะ
พาให้ดูบรรยากาศเฉยๆครับ คลิปสั้นๆครับวันนี้ครับ เจอคลิปหน้าครับ